สวัสดีค่ะ หมอตาค่ะ ออกกำลังกายมากเกินไปทำให้มีลูกยากจริงหรือไม่ การออกกำลังกายที่มากหรือหนักเกินไปอาจส่งผลให้เกิดภาวะมีบุตรยากได้ค่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าเรามีดัชนีมวลกายที่ต่ำกว่าปกติ หรืออยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วเราไปออกกำลังกายหนักๆ อย่างเช่นการวิ่งมาราธอน การเต้นแอโรบิก การเล่นยิมนาสติก อาจส่งผลทำให้ฮอร์โมนกระตุ้นการทำงานของรังไข่ผิดปกติ เกิดภาวะไข่ไม่ตก ขาดประจำเดือนตามมา และส่งผลให้เกิดภาวะมีบุตรยากได้ค่ะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วนอยู่แล้ว แล้วเราไปออกกำลังกายควบคู่กับการคุมอาหาร แล้วน้ำหนักเรากลับเข้าสู่ภาวะปกติ เราจะมีการตกไข่ธรรมชาติ ประจำเดือนมาสม่ำเสมอ เราอาจจะมีลูกได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าดัชนีมวลกายคำนวณยังไงนะคะ ก็จะให้นำน้ำหนักของเราหารกับส่วนสูงนะคะ เป็นเมตรยกกำลังสอง อย่างเช่นเราหนัก 55 กิโลกรัม สูง 160 เซนติเมตร จะคำนวณดัชนีมวลกายได้ประมาณ 21.5 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือสมส่วน ส่วนคนที่เข้าสู่กระบวนการรักษาภาวะมีบุตรยาก ขอแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอเพื่อวางแผนการออกกำลังกายที่เหมาะสมค่ะ